อรุณสวัสดิ์ครับเช้าวันที่2การเดินทางนะครับ ก็เราตื่น เช้ามาก็ไปทานข้าวเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังรวบรวมสมาชิกนะครับพาลูกค้าเราจะไปนั่งกระเช้ากลับลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะเดินทางเข้าสู่ เมืองหลวงนะครับกรุงกัวลาลัมเปอร์ เพื่อที่จะไปเที่ยว ชม นะครับ ความสวยงามชมตึกชมอะไรต่างๆนะครับตามสถานที่ท่องเที่ยวในกัวลาลัมเปอร์นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้ากันครับ เนี่ยนะมาขึ้นกระเช้าเราก็ต้องใช้คูปองที่เรา ได้มาเมื่อวานนี่แหละมารอขึ้น ที่เดิมครับ
A few moments later.
ลงมาถึงข้างล่างเรียบร้อยนะครับ ก็ เราก็จะกลับไปขึ้นรถบัสของเรา เพื่อที่จะเดินทางเข้าสู่กัวลาลัมเปอร์นะครับประมาณ1ชั่วโมง <coughs> ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับนักท่องเที่ยวก็ยังไม่เยอะนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถบัส นั่งอีก1ชั่วโมงครับไปแล้วเจอกันที่กัวลาลัมเปอร์ครับ
A few moments later.
มาครับแล้วตอนนี้นะครับเราเข้ามาถึงกรุงกัวลาลัมเปอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ บอกว่าเรามาพร้อมกับแสงแดดที่เจิดจ้ามากเลยกว่า 40 องศา <laughs> ร้อนสุดๆครับตอนนี้เราอยู่กันที่อิสตานานะครับพระราชวังของสุลต่านนะครับเราอยู่ตรงลานด้านหน้า เราไม่สามารถเข้าไปด้านในได้นะครับเราก็เลยมาถ่ายรูปตรง ประตูทางเข้าพระราชวังนะครับซึ่งมีนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันมากมายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งด้านหน้าตรงนี้นะจะเป็นประตูแบบนี้เลยนะที่เราเห็น แล้วก็จะมี ทหารเฝ้าวังนะครับ ที่ก็มีนักท่องเที่ยวมาขอถ่ายรูป นี่ก็เป็นประตูรั้วนะครับ แล้วก็ เนี่ยด้านในที่เราเห็นไกลๆ ตรงนู้นนะครับ ก็เป็น พระราชวังนะครับสุลต่าน ของกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ ที่อยู่ด้านในเราเข้าไปไม่ได้นะครับส่วนมากก็จะมาถ่ายรูปกันอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ นี่ เขาบอกว่าร้อนเหลือเกินนะครับ ถ่ายรูปให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนึงก็ปล่อยอิสระแล้วก็เดี๋ยว ก็จะกลับขึ้นรถแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปจุดต่อไปกัน
A few moments later.
แล้วอีกจุดหนึ่งครับที่เรามาถึงตรงนี้คือจตุรัสเมอร์เดก้านะครับ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองของกรุงกัวลาลัมเปอร์เลยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนตรงนี้เป็นจุดปกครองของอังกฤษนะครับ ได้มาตั้ง นะครับฐาน อยู่ตรงนี้ตรงนี้อาคารตรงนี้เป็นอาคาร ที่เขาเรียกว่า เขา ที่ดูแลเกี่ยวกับกีฬาโปโลนะครับของอังกฤษ แล้วก็สนามหญ้าตรงนี้เมื่อก่อนใช้ในการแข่งขันโปโลนะครับตอนนี้ก็ หลังจากที่ มาเลเซียประกาศเอกราชนะครับ ก็ได้เข้ามาดูแล นะฮะเข้ามาดูแลแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมซึ่งตรงนี้ที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเสาธงที่มีความสูงนะครับ100 เมตรนะครับเมื่อก่อนเป็นเสาที่สูงที่สุดในโลกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็นะมีคนมาทำลายสถิติเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็อาคารที่เราเห็นตรงข้างหน้าตรงนั้นนะครับ เป็นอาคารนะครับเมอร์เดก้านะครับ118นะครับ สูงกว่า 600 เมตรเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ แล้วก็หอนาฬิกานะครับเป็นตึก ตั้งแต่ช่วงยุคสมัย อังกฤษนะครับเข้ามาปกครองมาเลเซียนะครับ ข้อมูลอาจจะไม่ชัดเจนนะฮะถ้ามีอะไร ที่ไม่ถูกต้องยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้เลย รอบๆจตุรัสเมอร์เดก้าก็จะมีตึก เยอะแยะมากมายเลยนะครับ กำลังก่อสร้างนะครับทั้งสร้างเสร็จแล้วแล้วก็กำลังสร้างนะครับ มาครับแล้วเราก็มาถึงจุดสำคัญอีกที่หนึ่งของกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ ประเทศมาเลเซีย ซึ่งถ้าไม่มาที่นี่นะครับ ถือว่าพลาดเป็นอย่างมากแลนด์มาร์คของที่นี่เลยก็ว่าได้ก็คือ นะครับ นี่เลย ตึกแฝดนะครับผม โอ้โห ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เรามาถ่ายรูปนะครับ ก็ถ่ายรูปให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเมื่อกี้อยู่ด้านหน้าตึกแฝดเสร็จแล้วก็ จะกลับไปขึ้นรถนะครับ เพราะว่าเรามีโปรแกรมต้องเดินทางต่อไปที่ยะโฮบารูนะครับ เราใช้เวลาเกือบ 4-5 ชั่วโมงเลย เราเลยไม่ได้ให้ลูกค้าเข้าไปช้อปปิ้งด้านในนะครับ ซึ่งบริเวณด้านในของตึกแฝดนะครับ ก็จะมีสินค้านะครับเป็นห้างสรรพสินค้า แล้วก็มีสินค้าแบรนด์เนมอะไรต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ โดยรอบนะครับของตึกแฝด และในทริปนี้นะครับเราพานักท่องเที่ยวนะครับมาแวะ นะครับร้านช็อกโกแลตนะครับของรัฐบาลมาเลเซียนะครับผม ซึ่งด้านในก็จะมีแยกชนิดประเภทของช็อกโกแลต หลากหลายมากมายแล้วก็เอานำมาทำเป็น อะไรต่างๆนะครับช็อกโกแลตทุเรียนอย่างนี้นะฮะ โอเค thank you ครับทีนี้เขาจะให้ชิมช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็ นี่เลยนะครับมากมาย หลายๆอย่างแล้วก็
A few moments later.
เปิดเข้ามาแล้วโอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยครับ เปิดเข้ามากลิ่นแรกที่ได้รับก็คือกลิ่นบุหรี่ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟให้สว่างไสว จะได้เห็นอะไรชัดเจน สว่างพอยัง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องพักของเรา วันนี้เราเข้าโรงแรมดึกมากเพราะว่าเดินทางจากกัวลาลัมเปอร์มาก็จะเกือบ5 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ไปกินข้าวมีงานเลี้ยงอีก ถึง4 ทุ่มเลยแล้วก็จากห้องงานเลี้ยงมาถึงที่โรงแรม ก็ตั้งชั่วโมงเลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่ไปกินข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ นั่นแหละ ตอนนี้เที่ยงคืน แล้วนะฮะ เพราะว่าเวลาที่นี่เร็วกว่าที่ไทย1 ชั่วโมง <coughs> เข้ามาห้องแล้ว แล้วก็เปิดไฟอะไรสว่างสว่างเมื่อกี้เข้ามาตอนแรกอ่ะก็คือ รีบด้วยแหละ เอากระเป๋ามาเก็บแล้วก็นัดกับพี่หัวหน้าทัวร์ที่นี่ว่าเราจะไปกินข้าวกันก็เลย ไม่ได้ให้ดูอะไรเยอะอ่ะตอนนี้เปิดไฟสว่างเรียบร้อยครับดูห้องนะฮะ โรงแรมนิวยอร์กนะครับ อยู่ที่โยโฮบาลู โอเคครับ ห้องใช้ได้แต่ก็ติดอย่างเดียวคือเรื่องของบุหรี่นะครับ ที่นี่ ถึงจะมีป้ายว่าห้ามสูบบุหรี่ก็ตามแต่นักท่องเที่ยว ก็ยังสูบนะครับ โอเคครับผม วันนี้เหนื่อยมากเลย มีอาการเหมือนจะไม่สบายด้วยแหละ แล้วก็ นั่งรถ 4-5 ชั่วโมงจัดงานเลี้ยงเสร็จ แล้วก็ คงขอตัวไปอาบน้ำแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้เที่ยงคืนละอีก 4-5 ชั่วโมงก็ต้องตื่นละ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ก่อนที่จะข้ามไปด่านสิงคโปร์ เจอกัน